ผมจะถ่ายเอกสาร ทิศหก แล้วก็แจกไปคนละ ใบสองใบแล้วก็ให้พระใหม่ไปอ่านกัน แล้วผมก็จะ ทำวัดสวดมนต์เย็นอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ผมก็จะทวน อย่างสมมติว่า ท่านทองสุขท่องให้ผมฟังหน่อยสิว่าทิศทั้งหกมีอะไรบ้าง นับตั้งแต่วัน พรุ่งนี้เป็นต้นไปแต่ผมก็จะถ่ายเอกสาร เพราะหนังสือเล่มตอนนี้มันมีอยู่แต่มันมีไม่ครบพระหรอก 7-8 เล่มก็ไม่ครบแต่ที่ถ่ายเอกสารออกมาดีกว่า อย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปให้อ่าน ทิศหกนี่จำเป็นอย่างยิ่ง และที่กุลบุตรควรจะเข้าใจเพราะ กุลบุตรทั้งหลายเป็นผู้สืบทอดตระกูล เป็นผู้รักษาวงศกุล และก็เป็นเพศผู้นำ แล้วก็เป็นสังคมที่ มัก เพศหญิง อันนี้พูดถึงตำราก่อน แต่ทุกวันเนี่ยผู้หญิงเขาก็มีสังคมที่เรียกว่า ใหญ่โตมโหฬารกว่าผู้ชายก็มีสังคมเขาอะแต่เราไม่ให้เสียศักดิ์ศรีของเพศผู้นำต้องรู้จักหลักธรรมะ ทิศหกเอาไว้ หลักทิศหกนี่มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวพวกเนี้ยจะแจก ให้อ่านแล้วก็ไปอ่านจำกัน ทิศทั้งหกมีอะไรบ้างหนึ่ง ปุรัตถิมทิศคืออะไรเหตุถิมทิศคืออะไร อย่างนี้เป็นต้นทักขิณทิศคืออะไร พระใหม่จะต้องไปท่องมา วันนี้จะอ่านเป็นตัวอย่างให้ฟังก่อนเพราะจริงๆเราเคยอ่านให้ฟังครั้งในสมัยพวกท่านเป็นนาคกันอยู่ รู้สึกว่าจะเคยอ่านให้ฟังมาครั้งหนึ่งแล้ว ภูรัตถิมทิศคือทิศเบื้องหน้าได้แก่พ่อแม่ นี่เขาก็สอนไว้ว่า ลูกลูกทุกคนควรปฏิบัติกับพ่อแม่ยังไงเขาก็มีบอกไว้เรียบร้อย ยิ่งไปอ่านในคู่มือกับเฉลย จะยิ่งทำให้เข้าใจง่ายขึ้น หนังสือเรียนเนี่ยมันจะมีคำว่าคู่มือกับเฉลย เขาเรียกว่าเป็นฉบับพิเศษที่ช่วยเสริมให้ เหมือนอรรถกถาจารย์เหมือนอรรถกถาจารย์คือเขาขยายความหมายให้ สองทักขิณทิศคือทิศเบื้องขวาได้แก่อาจารย์ ควรปฏิบัติกับอาจารย์ควรปฏิบัติกับผู้ที่เป็นอาจารย์ของตัวเองอย่างไร จึงจะเรียกว่าเป็นศิษย์ที่น่ายกย่อง สามปัจฉิมทิศคือทิศเบื้องหลังได้แก่อะไร ถ้าเป็นกุลบุตรเป็นฆราวาสญาติโยมก็คือ ควรเข้าใจว่า บุตรภรรยากุลบุตรในโลกนี้ยิ่งผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะแล้วเนี่ยต้องรู้จักคำสอนว่าต้องรู้จักพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนเรื่องนิพพานอย่างเดียวนะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการประพฤติตนให้เหมาะสมในการครองเรือนด้วย ผู้เป็นผัวเนี่ยควรทำอย่างไรกับผู้เป็นเมียควรปฏิบัติอย่างไรให้สมกับ ความเป็นมนุษย์ที่จะต้องครองความเป็นมนุษยธรรม มีมนุษยธรรมในความเป็นผู้เป็นผัว ที่ต้องประพฤติปฏิบัติกับเมียให้ดู ทรงไว้ซึ่งความ จริยธรรมคุณธรรมอันดีงาม เขาก็มีบอกอธิบายไว้ สี่อุตรทิศเนี่ยคือทิศเบื้องซ้ายได้แก่มิตรก็คือเพื่อน เราควรปฏิบัติกับเพื่อนอย่างไร ถึงจะถูกต้องตามหลักธรรม เขามีอธิบายขยายไว้ ห้า เหตุถิมทิศ คือทิศเบื้องต่ำได้แก่ลูกน้องหรือบ่าวไพร่ ผู้เป็นหัวหน้าผู้เป็นเฒ่าแก่ผู้เป็นนายเนี่ย ควรปฏิบัติกับลูกน้องควรปฏิบัติกับบ่าวไพร่อย่างไงถึงจะเรียกว่าถูกต้อง เป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าที่มีคุณธรรมที่น่ายกย่องน่านับถือ หก อุปริทิศคือทิศเบื้องบนได้แก่สมณพราหมณ์ก็คือพระภิกษุสามเณรนักบวชทั้งหลายเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในหลักของสมณะเหมือนกัน ฤาษีเนี่ย กุลบุตรทั้งหลายควรปฏิบัติต่อสมณพราหมณ์อย่างไรถึงจะถูกต้องในสมกับความเป็นมนุษย์ ทิศทั้งหกเนี่ย เริ่มแรกกำเนิดเกิดขึ้นจาก สิงคารมานพ ผู้เป็นบุตรของพราหมณ์ ที่ปฏิบัติกับพ่อแม่ด้วยการไหว้ทิศต่างๆไหว้ไปทิศนี้ไหว้ไปทิศนี้ไหว้ไปทิศนี้ไหว้ไปทุกทิศเลย 7-8 ทิศไหว้ไปหมดเลย พระพุทธเจ้าเสด็จไปผ่านไปทางนั้นก็ไปเห็นหรือตั้งใจจะไปหาก็ไปรู้นะเขาก็ได้พูดไว้ชัดเจน แล้วก็ไปถามสิงคารมานพว่าดูก่อนกุลบุตร อันนามว่าสิงคาระ เธอกำลังทำอะไรอยู่ พระพุทธเจ้าก็ไปถามสิงคาระก็เลยบอกว่าข้าพเจ้ามีความรำลึกนึกถึงคุณของ กับบุคคลทั้งหลายผู้มีคุณและบุคคลที่ควรปฏิบัติ ให้ถูกควรปฏิบัติให้เกิดความดีงามให้เกิดความให้เป็นมงคลแก่ครอบครัว มีไหว้พ่อแม่ไหว้ครูบาอาจารย์แล้วก็ ไหว้ทิศแสดงถึงความเคารพในทิศต่างๆพระพุทธเจ้าฟังดูแล้วก็ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่การปฏิบัติกับพ่อแม่ที่ถูกต้องควรปฏิบัติกับพ่อแม่อย่างไรแต่ว่าสิงคารมานพเนี่ยก็ไหว้ไปทางทิศตะวันออก สิงคลมานพนี่หมายถึงว่าทิศของพ่อแม่ทิศตะวันออกเนี่ยแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าตะวันออกเนี่ยเขาเรียกว่าทิศเบื้องหน้าการปฏิบัติต่อทิศเบื้องหน้าหรือทิศตะวันออกของเธอเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็สอนสิงคาละ สิงคาละพอได้ฟังธรรมหกธรรมะหกประการเนี่ยจากพระพุทธเจ้าก็เลยทิ้งทิฏฐิเดิม ทิ้งมานะเดิมทิฏฐิเดิมที่ปฏิบัติไม่ถูกต้อง เป็นซึ่งเป็นธรรมที่ไม่เป็น ธรรมแห่งมาทิฏฐิเป็นธรรมอันเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ปฏิบัติไม่ค่อยจะถูกต้องต่อพ่อแม่ปฏิบัติไม่ถูกต้องต่อสมณะนักบวชปฏิบัติไม่ถูกต้องกับผู้เป็นบุตรและภรรยา ที่จะให้เป็นมงคลจริงๆต้องปฏิบัติเช่นนี้พระพุทธเจ้าก็เลยเทศสอนสิงคาละจนทำให้สิงคาละมีดวงตาเห็นธรรมประกาศตนขอเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตก็คือทิศทั้งหก เหมาะสมสมควรที่ผู้ครองเรือนจะต้องนำไปปฏิบัติ อาจารย์จะถ่ายเอกสารให้พระใหม่ไปอ่านกัน แล้วก็ทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วเปลี่ยนจากที่อาจารย์มาพูดธรรมะให้ฟังแบบนี้ ก็จะเปลี่ยนให้พวกท่านมาพูดให้อาจารย์ฟังบ้าง สมมติว่า ท่านต้องสมมตินะ วันนี้คิวท่านต้องวันนี้5รูปว่าให้อาจารย์ฟังก่อนอีก5รูปเอาไว้วันหลัง ทิศข้อที่หนึ่งว่ายังไงท่านต้องก็ท่องให้อาจารย์ฟัง หนึ่ง ปูและถิมทิศคือทิศเบื้องหน้าได้แก่บิดามารดาสองทักขิณทิศคือทิศเบื้องขวาได้แก่อาจารย์ก็ท่องไป เขาเรียกว่าท่องหลักสูตรกันก่อน หัวข้อท่องหลัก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 ไว้ก่อน มันเป็นกระทู้ที่เราจะต้องศึกษาให้มันว่างออกไปในวันข้างหน้าในอนาคตปัจจุบันเนี่ยเราก็อ่านหลักสูตรไว้ก่อน เพื่อต้องการให้ผู้ที่บวชมาเนี่ย ได้รู้จักว่าตอนที่บวชอยู่ ได้เรียนรู้อะไรมาบ้างธรรมะในศาสนานะตั้งแต่ช่วงบวชได้อะไรมาบ้างเวลาเขาถามเราจะได้มีคำตอบเขาแล้วเราไม่ต้องได้อายเขา ว่าบวชมาไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวเขาจะว่าเราได้การบวชมาในครั้งหนึ่งเราได้เรียนธรรมะ สูตรหนึ่งซึ่งอาจารย์ได้แนะนำให้อ่านให้ท่องเราเรียนรู้มาอย่างนี้เราก็จะได้มีคำพูดให้เขาฟัง คนโบราณเขาจะไม่เรียกทิศเลยถ้าบวชมาพรรษาสองพรรษาก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้เรียนรู้ทิศหกออกไปเนี่ยเขาจะไม่เรียกทิศเลย ทุกวันในบวชแค่9 วัน 10 วันก็เรียกกันในทิศแหละ นิสัยธรรมก็ยังไม่ได้เลย แต่โดยความหมายของแก่นธรรมถึงไม่ได้เรียนทิศหกแต่มี นิสัยมีจิตใจมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม มีนิสัยมีจิตใจเป็นธรรมอันดีงามก็สามารถเรียกทิศได้ทิศแปลว่าบัณฑิตผู้รู้รู้รอบ ผู้รู้การประพฤติปฏิบัติทางกายวาจาใจอย่างถูกต้องและมีคุณธรรมที่น่ายกย่องน่านับถือ แล้วก็ปฏิบัติถูกต้องให้เกิดผลดีที่ดีงามเป็นมงคลแก่ชีวิตจิตใจของตนบุคคลเช่นนี้ต่างหากโดยตามความหมายแห่งแก่นธรรมก็เรียกว่าทิศแปลว่าบัณฑิตผู้รู้ ผู้รู้ผู้เข้าใจผู้มีปัญญา ผิดชอบชั่วดี ทีนี้อันนี้จะให้พระใหม่ไปอ่านกันจะมีขยายไปเลย ขยายไป เยอะแยะไปหมดเลยให้พระใหม่ไปอ่านกันอ่านหลักๆไว้ก่อน สมัยเป็นนาคนี่ก็คือได้อ่านให้ฟังมาครั้งหนึ่งแล้ว ทีนี้มาดู วินัย เล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับมารยาทและนิสัย ที่เราจะต้องเรียนรู้ไว้อีก ปาจิตตีมุสา วาทวรรคที่หนึ่ง อาจารย์ก็จะเลือกเอาเป็นบางบทมาพูดให้ฟัง ภิกษุด่าภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีเอาผมจะเลือกเอาบางบทบางข้อนะไม่เอาทั้งหมด ภิกษุพูดส่อเสียดภิกษุเหมือนกันต้องอาบัติปาจิตตี ภิกษุ พูดธรรมะให้สอนธรรมะเทศธรรมะให้โยมฟังเทศพร้อมกันสอนพร้อมกันให้คฤหัสถ์ฟังต้องอาบัติปาจิตตี หรือพูดแข่งกันนั่นแหละ คนนั้นก็จะพูดคนนี้ก็จะพูดไม่ได้ดูกันเลย แข่งกันพูด ภิกษุที่มีกิริยาเช่นนี้ต้องอาบัติปาจิตตี ภิกษุนอนในที่มุงที่บังอันเดียวกันกับอนุปสัมบันก็คือฆราวาส นอนกับฆราวาสจะเป็นฆราวาสผู้ชายเป็นฆราวาสเด็กน้อยก็ตาม หรือจะเป็นเณร นี่ อุปสัมบันเนาะเณรแต่ฆราวาสจะเป็นอนุปสัมบัน นอนตามไม่ให้เกิน3 คืน
เณรก็เป็นอนุปสัมบันเหมือนกันครับ
อนุสัมบัน
ห้ามเกิน 3 ปี
ให้ไม่ให้เกิน3 คืนเณรนอนด้วยให้ไม่ให้เกิน3 คืนเกินไปนั้นต้องอาบัติปาจิตตี นอนในที่มุงที่บังอันเดียวกับผู้หญิงแม้ในคืนแรกก็ต้องอาบัติปาจิตตี นอนห้องคนละห้องแต่บ้านหลังเดียวกัน อันนี้คือมุงแหละ แต่เกิดมีห้อง กั้นแต่ก็ยังชื่อว่าอยู่ในที่มุงอันเดียวกัน